ขบวนดดไฟขนส่งสินค้าสากลทีมีซื้อว่าขบวนด่วนล่านสร้างได้แล่นตามเส้นทางดดไฟเล้าจีนเป็นรังทําอิทแล้วโดยในเมื่อวันที่ซิเดือนมังกรปี2 0 0พนสองสำนักข่าวซ r i ารายงานข่าวว่าในเวลาสิบโมงสามของวันที่ซิบเดือนมังกรน,นี้ตามเวลาของเวียงจันท โดดไฟขบวนดว่วนล่านสร้างที่เป็นขบวนโดดไฟขนส่งสินคา้าขบวนทําอิททีแลนด้วยความไวหนึ่งห้อยเ้ากิโลเมตรต่อส่วโมงได้ออกเดินทางจากนาครคุนมิงประเทศจีนและจะเดินทางไปหอดนครดวงเวียงจันในวันที่1 1เดเดือนมังก่อนนี้ผู้หัาพิสทอบที่เกี่ยวของกลาวว่า ในได้เ่าเบื้องต้นโดดไฟขบวนด่วนด้านสร้างนี้จะแล่นสองเถี่ยวเป็นประจำหลังจากนั้นจะอิงตามสภาพตัวจริงของตลาดและจะเพิ่มขบวนโดดไฟเป็นเกาเซึ่งจะสามารถตอบสนองความต้องการในการขนส่งสินค้าที่มีเวลาจำกัดเส้นมากไม้พักผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส เครื่องใส่ในชีวิตประจำวันและอื่นๆปัจจุบันสินค,าค้าขนส่งตามทางรถไฟลาวจีนได้เพิ่มขึ้นอย่างบยุดยางซึ่งจากยางพาล่าปุ๋ยและเครื่องต่างๆได้ขยายไปสู่ผลิตภัณฑ์อิเล็กทรอนิกส์รถพักหมากไม้และอื่นๆเคีย่งคู่กับสัญญาการพวัวพันห่วมือเศรษฐกิจหอบล้านในภาคพื้น ได้มีผลบังคับใส่อย่างเป็นทางการปริมัณการขนส่งสินค้าตามทางรถไฟลาวจีนได้เพิ่มขึ้นอย่างมั่นเทียงซึ่งจะส่งไปถึงซิกกัวประเทศและเขตแคว้นเป็นต้นแมนลาวไทยเมียนมาและบังกลาเทศจะประกอบส่วนอย่างตั้งหนาในการส้างตองโซ การจำดองสินค้าอยู่ระว่างแม่น้ำล่านสร้างของจีนและอนุภาคเพื่อนแม่น้ำของและจะหับประกันความหมันเทียงของต้องโสการสนองสากลและต้องโสการค่าอันนี้ก็เป็นเรื่องทั้งหมดที่เกี่ยวกับขบวนรดดไฟขบวนด่วนล่านสร้างที่คอยนี่นำมาอ่านสุกทธ,ธานฟังส่งได้มาจากสำนักข่าว cri FM-93 ซึ่งโดดไฟายนี่แมนจะเดินทางมาฮอดนครดวงเวียงจันทร์ในวันที่1ิเดือนมังกรนี้ซึ่งกโกงกับมือที่่อยนี่จะปล่อยคลิปนี้ออกไปโดยสำหรับเถียวโดดคองขบวนนี้แมนเพิ่นหนีจ้าแลนเพียงสองเถียวเป็นประจำหลังจากนั้นแมนจะอิงตามสภาพตัวจริงและจะมีการเพิ่มเถียวเข้าไปแบบเธอละน้อยเทอละน้อย อันนี้ก็เป็นเดองเล่าทั้งหมดเกี่ยวกับขบวนรถดดไฟหลังกก่าวนี้ซึ่งสำหรับคลิปนี้ขออยกจะมาเพียงเท่านี้นะขอขอบใจเมื่อทุกคนได้ที่เขามาเบิงแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหนา